สวัสดีครับ วิธีเปลี่ยนถ่านนะครับรีโมทอันนี้เป็น Toyota Corolla Cross นะครับ วิธีเปลี่ยนถ่านรีโมทกรณีที่ถ่านมันจะหมดนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ จริงๆรถในหลายรุ่นนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ จะมีตัวกุญแจซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ดึงสลักออกมาก่อน แล้วจะมีกุญแจซ่อนนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ย อย่าง Cross อย่าง CHR อะไรพวกนี้นะครับ มันจะง่ายนิดนึงก็คือกุญแจแบนตัวเนี้ย สังเกตนะครับ จะมีร่องอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราเอาเสียบเข้าไปนะครับ เสียบไปที่ร่องนะครับ แล้วบิดกุญแจครับ จะบิดไปซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะกางออกมาเองนะครับ พอเปิดออกมาเนี่ย สังเกตว่าจะมีแผงวงจรนะครับ แล้วก็จะมีตัวถ่านอยู่ แล้วก็มีตัวยางนะครับ ตรงนี้ครับก็คือถ่านที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ สังเกตว่าจะเป็นรหัสนะครับ CR 2032นะครับ ตัวนี้เป็นถ่าน3โวลต์นะครับ หาซื้อได้นะครับ ตาม ห้างทั่วไปนะครับ หรือว่าตามเซเว่นตามโลตัสก็มีนะครับ นี่เราก็กดจิกนิดนึงนะครับ ก็ดึงออกมา แค่นี้เราก็ได้ถ่านออกมาแล้วนะครับ ซื้อมาถ้าเป็นเซเว่นหรือโลตัสจะอยู่ประมาณไม่เกิน50 บาทนะครับ ก็วิธีใส่ก็ ถ้าซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ก็ใส่แล้วก็กดแค่นี้เอง นะครับ แล้วก็ใส่กลับที่เดิม สังเกตนะครับ ตัวข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วว่าด้านไหนใส่เข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผงวงจรนะครับ ตัวนี้ เราก็ใส่กลับเข้าที่ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวปุ่มยางรองรับนะครับ ก็ ใส่กลับเข้าไป ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ วิธีใส่กลับตรงนี้ส่วนมากจะเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ต้องกด ตรงๆแค่นี้นะครับ ให้มันดังแก๊บ แล้วก็เราเก็บกุญแจสำรอง ตรงนี้จริงๆเป็นกุญแจกรณีที่ถ่านหมด เราต้องการจะเปิดเข้าประตูรถนะครับ เอาตรงนี้เสียบเข้าประตูรถ เปิดตัวรถได้นะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตัวเอง ง่ายๆนะครับ ไปลองทำดู ก็ ประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ